สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนวันนี้กับผู้พ่อยานิวก็แล้วพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องหมู่เจ้าได้เบิ่งบอล รายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเมื่อวานนี่พี่น้องจ๋าน่าฮักคักพระเอกกับนางเอกอันไปสัมภาษณ์พี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ถาม หลายๆอย่างพี่น้องเป็นตาฮักคักอัน บอสแพรวพราวกับน้องซันแล้วก็โอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าเราเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มีอัน ไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องจ๋า เพิ่นเนี่ยแคมแล้วก็พูดคุยพี่น้องน่าฮักคัก FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง น่าฮักคักบอกเลยเป็นพระนางค่ำคืนนี้โคตรภูมิใจขอให้รักกันยืนยาวถึงแม้มันไม่ เป็นเหมือนที่เราคิดแต่มันก็ ความหมายออกอย่างเดียวกันมันแปลว่ารักสันพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยพอย้อนดูภาพเมื่อคืนนี้เป็นภาพ ที่น่ารักของแพรวพราว แจกเงินลูกน้องทั้งวงนะความเขาอยากให้น้องซันมามีส่วนด้วย ควักมือเรียกน้องเขามามีส่วนร่วมด้วยวสันพี่น้องจ๋ามองแล้วมันเป็นความน่ารักของนางที่จะให้เกียรติพระเอกด้วยนับถือน้ำใจนางที่เราคนดูอยู่ข้างนอกสันพี่น้องจ๋าเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงรักนางมากมายขนาดนี้ขอให้รักให้เกียรติ กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะน่ารักที่สุดเลยวสันพี่น้องจ๋าสวัสดีแพรวพราวอันนี้พี่แก้วจากฮาวายนะชื่นชมแพรวพราวกับน้องซันน่ารักที่สุดเลยค่ะพี่น้องเป็นตาหักแต่พี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านพี่น้องจ๋า สวยหล่อมากค่ะเหมาะสมกันทั้งคู่เลย สุข สดชื่นสมหวังนะคะน้องแพรวน้องซันขอให้มีความสุขมากๆนะคะ น่ารักที่สุดเลย บอสทั้งสองวสันพี่น้องโอ้ยตาหักแต่บอสทั้งสองเพิ่นก็เป็นบอสอีหลีเด้พี่น้องเพราะว่าน้องซันเพิ่นก็เป็นบอสอันอยู่วงลิเกแม่นบ่ อันแม่แพ้วเราก็เป็นบอสอยู่อัน แสงทองแม่นอเพิ่นก็บอสทั้งสองอีหลีเด้ล่ะถ้าได้มารวมกันทั้งบอสแสงทองนำกันคือสิน่าฮักแต่พี่น้องน่ารักจ้าเป็นตำม่วนคักนางเอกพระเอกโอ้ยขอให้มีแต่ความสุขเด้อลูกทั้งสองขอให้วงปังปังดังๆขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยจ้าเลิศมากค่ะน่ารักทั้งคู่บรรยากาศน่าไปเที่ยวมากเลยค่ะพี่น้องยายนิ้วก็ เสียดายพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานอยู่ทั้งวันเลยพี่น้องจ๋าน่ารักมากทั้งสองบรรยากาศในงานน่าสนุกจะมากค่ะแม่นเนาะพี่น้องเป็นตะมวนค่ะ มีความสุขมากนะคะแม่แพ้วคนสวยน้องซันคนหล่อชอบทั้งสองคนเลยค่ะแม่นพี่น้องเพิ่นแบบ ปังสุดยอดพี่น้องน่าฮักกับเพิ่นไปรายการนั่น หมู่บ้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหมู่บ้านนี่แม่พี่น้องเพิ่นสัมผัสโอ้ยเป็นตาหักโอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่พี่น้องจ๋าคนน่ารักแต่งตัวแบบไหนก็น่ารักหมดละค่ะ เท่ทั้งสองคนเลยน่ารักมากบอสแพรวบอสซันอิวอิวค่อยมากเด้ว่าสันพี่น้องนะหักค่ะพี่น้องก็ขอให้บอสแพรวบอสซันเฮงเฮงปังปังรวยๆด้วยจ้าเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย